ไม่แค่อยากไอ้นี่เฉย
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับวันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวครับ คุณครู
ๆไม่ต้องบอกว่าคุณครูก็ได้
ชื่ออย่างคุณครูชื่ออย่าง
ลัดดาวัลย์
คุณครูลัดดาวัลย์นะครับ ประจำหน่วยการที่ลพบุรีของเรานะครับ
เออ
วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนครับ
ยังแซ่บ
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณครูครับได้มา
ไอ้แก บ่เย็นวะ
แจกน้ำครับ
ไปใส่ตู้เย็น
เอาน้ำ
นี่ครับแจกน้ำครับ
แข็งใส่
แก้ว
ได้มาเฮ็ดทำทานมื้อเป็นวันเกิดของเพื่อนมื้อนี้ครับ เพิ่นก็ได้มาแจกน้ำครับนี่ เบิ่ง
ชอบมากเลย
ลูกบ้านลูกบ้าน
ไอ้กองข้างหน้า
นี่ครับมาเบิ่ง
ผมชอบเลย
มีน้ำหลายหลากสีครับมีน้ำแดงน้ำแดงน้ำเขียวน้ำขาวน้ำ
ที่ได้เงิน เงิน
เงิน
ที่ได้เงินยังยูทูบ
น้ำส้มครับ
ได้แล้วได้เงินยังได้เงินยัง
มาได้เลยนะ
ยังบ่ทันฮอด
นี่ครับ
อ๋อ
เลยอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงก็จะได้เงินแล้ว
ข้างในเงินก็สบายเนาะ
น้ำแข็งถังใหญ่ๆ น้ำแก้วครับน้ำแก้ว
ไปน้ำเขียวพี่เต้ยอะไรนะ
เอา น้ำเขียวก็สบาย
เขียวกับสไปร์
เดี๋ยวลงในหมู่บ้าน69
ลงไปแล้วรอบนึง
เอาเด้อครับวันนี้ แจก
เบิดแล้วเบิดเลยได้
ตามหมู่บ้านครับ
<laughs> บ่มีเพิ่มได้
นี่ครับ เดี๋ยวอยู่ต้นน้อยครับมีเด็กน้องเด็กน้อยมาย่างมากกับมาแจกมาทานนะครับ
ตอนแรก คนอาจจะนั่นอยู่หรอกเนาะตอนนี้มันแดด
ตอนนี้อากาศร้อนจัดมากเลยตอนนี้
มา
แต่หนูอยากให้มาช่วงนี้
อากาศมันร้อนโอ้ยร้อนจังร้อนเลยครับ
แม่น
ร้อนๆ
แต่พูดถึงว่าเอาไปตั้งข้างหน้าเบิร์ดนะ
นี่ครับเบิ้ง
ใช่
นี่ครับเป็นบรรยากาศ
แต่เราไม่สะดวกอ่ะเราอยากอยู่บ้านเรานะ
แมน แมน
ตั้งแต่ครับมานะครับมื้อนี้
โอเคค่ะ มาเด้อนี่
นี่ครับ
โควต้าจำกัด
เสี่ยก๊อฟมาบริการแล้วสองแก้วสองแก้วครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ
หวังถูกหวยละนี่
69
นี่ครับมาแล้วลูกค้าของเรา นี่ครับลูกค้าของเราครับมาแล้ว วันนี้เป็นเรื่องวันเกิดของคุณครูนะครับคุณครู
อากาศร้อนๆนะคะ กินได้
ได้มาแจกน้ำครับ แจกทั้งวันครับจนกว่าจะหมดเด้อมื้อนี้ บอกพี่บอกน้องมาเด้อนอนลาเด้อมื้อนี้
โอเคค่ะรับนี่นะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเบิ่ง
พี่ว่าถาม
วันนี้คุณครูครับ
นี่ก่อนก็ได้ถามพี่
คุณครูวันเกิดคุณครูเพิ่นเลี้ยงน้ำเลี้ยง ใส่ย่างครับ
ไม่ถ้า
นี่ครับ
พี่อ้อยกับคุณลี่ไม่ต้องไปหนูไม่ได้ไปไง เพราะว่าถ้าเกิดหนูไปแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเลื่อนมาไม่ว่างมั่งแล้วมันจะไปเสียเวลาในค่าน้ำมัน
นี่คุณครู เพิ่นใจดีครับผู้นี้ได้เลี้ยงน้ำกับสำหรับเด็กน้อยในหมู่บ้านครับ
อันนี้ผัวคู่ โอเคยายบอกหนูก่อน2 ทุ่มเด้อ
จ้าจ้า
จริงๆมื้อนี้ได้เมนูใส่กับเมนูหยังครับคุณครู
จ้าจ้า ไส้ย่าง
ใส่ย่างครับหยัง
กับอีหยังเบียร์สด
เบียร์สดจังว่าโอ้มื้อนี้คุณครูเลี้ยงเบียร์สด ครับนี่ครับ ใส่ ยัดตะไคร้
อ้าวไม่ใช่เบียร์สดเป็นเบียร์เส้น
นี่ ก็น้ำครับเป็นวันเกิดเพิ่นเพิ่นเลี้ยงน้ำครับตอนนี้ นี่ครับมีหลากหลายสี สีสันให้เลือกครับ สีเขียวสีแดงสีดำสีชมพู สีเหยเหยก็มีครับสีฟองฟองก็มี นี่ครับเพิ่น คุณครับขนกบขนกบเลย ขนกบเลยครับ สองมือแข็งขันสองเท้าเดินเข้ามาครับ หยิบสีไหนกินสีนั้น คุณครับเบิ่งทรงครับคือบ่ เป็นพ่อค้าได้บ่ถึงว่าอยากเป็นพ่อค้าหลายแล้วหัดเบิ่งเสียงว่า เอาลองเบิ่งฝีมืออีท่านไปอีสุกหรือสิใหม่อีใหม่ก็สุกหรือสุกก้นใหม่ครับ คุณคักอีหลีคุณ โอ้ นี่ ลูกค้าของเรามาแล้วครับลูกค้าของเรามาแล้วนี่
เขียวอยู่ปออะไรเนี่ย
ป.2
ปสองโรงเรียน
ไปเอาเรียกกินจะเอาไหนกินให้อิ่มกินได้ทั้งวันวันนี้
อ๋ออยู่นากลางกันเหรอ
ผมอยู่
อ้าวเหรอ หนูระวังรถด้วยลูก
ปั่นเล่น
มา ครับวันนี้คุณครูแจกน้ำฟรี
น้ำฟรีเพราะอากาศมันร้อน เออ
วันนี้คุณครูแจกน้ำฟรีครับวันนี้คุณครูวันเกิดคุณครูครับวันนี้ทำโรงทาน
ไหน
ไหนใครเอาน้ำอะไรนะ
ไปดูเอาน้ำอะไร
เขียวครับ
น้ำเขียว
น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว
ผมไม่เอาผมเอาไปแล้ว
หนูเอาไปแล้วหนูพอยังล่ะ
พอแล้วครับ
เอาน้ำเขียวครับ
เหมือนกันเนาะ
แล้วคนเก่ง
น้องมาแจกน้ำฟรีครับทำวันเกิดน้องคุณครูเขา มาเอา
เอาน้ำอะไรคะ จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้
เป๊ปซี่สักแป๊บนึง
ข้อหาเราเล่นกับไอ้
เออ
ป้ามาเอาน้ำ
แม่เราตี
ป้า
วันนี้วันเกิดคุณครูเลี้ยงน้ำนะครับวันนี้
แป๊บนึงนะคะ
ไปเอาน้ำก่อนครับไปเอาน้ำก่อน
บ้านเรา
เอาน้ำมาเด้อ
นะ ของเขาเป็น
ซอยหนึ่งมีคนเขาเลย
จะปั่นไปไหนแล้วมัน
มีอีกไหมเพื่อนยังไม่ได้บอกมานะ
เอาอันไหน
เอาให้พ่อแม่
มา
เอาแล้ว
ก็ได้
เอาแล้วเอาอะไรเอาอีก มาไม่เอา
เขาเอาสองรอบแล้วเขาน่าจะ
<laughs> อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เอาแล้วนิสัยดี แป๊บนึงนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ลูกค้าดีเด่นมาอีกแล้ว ขอบคุณคุณครูขอบคุณน้องมากนะจ๊ะที่มาอุดหนุนร้านคุณครู
อะไร
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายยัง
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
โอเคลูกอ้าวไป
อ่ะ
คุณยาย ถ้าแม่พ่ออยากกินก็มาอีกยังเหลืออยู่
ไปเรียกเพื่อนมาเข้าใจปะ
ระวังรถ
น้ำเย็นๆชื่นใจ ไป
น้องเขาไม่เอานะ
น้องเขาไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นรถเดี๋ยวลุงให้ขึ้นรถก่อน
แล้วไม่มี
ลูกค้ากำลังมา
ยูทูบเบอร์เลย
<laughs> ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ
อ๋อ
ครับห่อข้าวใหญ่ Channel
พ่อยาย Channel
ห่อข้าวใหญ่ Channel
ครับ ห่อข้าวใหญ่
ห่อข้าวใหญ่
ห่อข้าวใหญ่ Channel
ทำนี้ค่ะน้ำฟรี เฮ้ยมาเต็มเลย
เห็นปะ
ต้องเข้าอีหยัง YouTube
Channel
อันนี้เพิ่งเลิกงานหรือจังไหนครับเนี่ย
จ้าเลิกงาน
เพิ่งเลิกงาน
ไปไปลูกไป
มาแล้วครับลูกค้าของเราลูกค้าดีเด่นมาแล
แม่เลย้
ว ป้าแม่ป้าแม่
มาแม่
เร็วเร็วเร็ว
กินไข่ย่างมาเร็ว
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ไปไอ้ขาว แม่ทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกค้าเอาน้ำยังมื้อเนี่ยเอาน้ำยัง เอาน้ำอะไรมื้อเนี่ย
นี่เหรอไปนี่
เออเพิ่นมักเป๊ปซี่ เอาน้ำอะไรคะ
น้ำอะไรครับ
น้ำสีแล่ๆบ่
น้ำอะไร น้ำโค้ก
นะ น้ำว่าเอาน้ำสีแล่ๆหรือ
เอาโค้กหรือเอาเป๊ปซี่
โคกหรือเอาโคกหรือเอาสาก
โค้กเป๊ปซี่ก็ได้เบิด
เดี๋ยวนั่นแหละเอาจัดไป
หรือเอาอย่าง นี่มันกินไข่แล้วมันกินไข่ ไข่ย่าง
กินไป
กินหน่อยไข่ย่าง
ใส่กระสือได้แบบ
ซื้อ
ฮะกินบ่
วันเกิดผู้ใด
มันเกิดหนู
วันเกิดคุณครู
เออ